สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สื่อมวลชนนั้นรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐได้มีการพูดถึงเรื่องของปัญหาระหว่างสหรัฐกับจีนโดยเฉพาะเรื่องของสงครามการค้าที่เกิดขึ้นมาในยุคสมัยของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งขณะนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนั้นกำลังเดินทางเยือนประเทศญี่ปุ่นนะครับพอผู้สื่อข่าวได้ถามเรื่องดังกล่าวกับทางด้านโจไบเดนว่าจะเอาอย่างไร ในเรื่องของความสัมพันธ์กับจีนโดยเฉพาะเรื่องของสงครามการค้า ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นบอกว่าตัวเองจะหารือเรื่องนี้กับทางด้านนางเจเน็ตเลเยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจเดินทางเยือนญี่ปุ่นแล้วก็เดินทางกลับสู่สหรัฐอเมริกา ก็บอกว่าตัวเองนั้นกำลังพิจารณาเรื่องนี้เพราะที่ผ่านมานั้นบอกว่าเราไม่ได้เป็นผู้กำหนดมาตรการเก็บภาษีดังกล่าวแต่เป็นรัฐบาลชุดเก่านั่นก็คือรัฐบาลของทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในการเก็บภาษีนำเข้าจากจีนเนี่ยวงเงิน สามจุดห้า แสนล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งมันจะหมดอายุลงโดยอัตโนมัติในวันที่ หก กรกฎาคมที่จะถึงนี้ขณะที่มีการคาดการณ์กันว่ารัฐบาลภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นจะไม่ขยายระยะเวลาในการบังคับใช้คำสั่งดังกล่าวท่ามกลางภาวะเงินเฟ้อที่พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ในสหรัฐอเมริกา ก่อนหน้านี้ทางด้านเจเน็ตเลเยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐเองนะครับได้แสดงความเห็นชอบที่จะให้มีการปรับลดอัตราภาษีต่อสินค้านำเข้าจากจีนเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากว่ามาตรการดังกล่าวส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคและก็ภาคธุรกิจของสหรัฐโดยตรง ด้านสถาบันปีเตอร์สันคาดการณ์ว่าการปรับลดอัตราภาษีต่อสินค้าจีนจะช่วยให้ชาวสหรัฐนั้นประหยัดเงินลงได้ราว แปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐสำหรับแต่ละครัวเรือน ส่วนเจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐก็บอกว่าทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นอาจทำการเจรจากับทางด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าแล้วก็บอกว่าตัวเองจะไม่แปลกใจเลยหากว่าโจไบเดนนั้นแล้วก็ทางด้านสีจิ้นผิงนั้นจะมีการหารือกันในเรื่องดังกล่าวนะครับเพื่อที่จะยุติความขัดแย้งทางด้านการค้าระหว่างกัน ถ้อยแถลงของทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นเนี่ยเป็นการกล่าวย้ำสิ่งที่เขาเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่ารัฐบาลสหรัฐนั้นจะยกเลิกการเก็บภาษีนำเข้าจากจีนโดยมีเป้าหมายที่จะสกัดการพุ่งขึ้นของราคาสินค้าในสหรัฐอเมริกา นอกจากนั้นเนี่ยทางด้าน โจไบเดนยังได้กล่าวย้ำว่าในส่วนของทำเนียบขาวนั้นกำลังทบทวนมาตรการการเก็บภาษีนำเข้าที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นได้เคยบังคับใช้และมีแนวโน้มที่จะยกเลิกทั้งหมดเนื่องจากว่าการกำหนดภาษีนำเข้าส่งผลให้ราคาสินค้าทุกประเภทในสหรัฐอเมริกานั้นปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ผ้าอ้อมเด็กไปจนถึงเรื่องของเสื้อผ้ารวมถึงเฟอร์นิเจอร์ ก่อนหน้านี้ทางด้านอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นประกาศสงครามการค้ากับจีนด้วยการออกคำสั่งฝ่ายบริหารเรียกเก็บภาษีนำเข้าจากจีนโดยมีความตั้งใจที่จะส่งเสริมสินค้าที่ผลิตโดยชาวสหรัฐเนี่ยครับนักเศรษฐศาสตร์เชื่อว่าการยกเลิกมาตรการจัดเก็บภาษีนำเข้าจากจีนจะช่วยบรรเทาปัญหาเงินเฟ้อในสหรัฐได้ในระดับหนึ่งโดยการผ่อนปลนหรือว่ายกเลิกมาตรการเรียกเก็บภาษีนำเข้าทั้งหมดอาจเป็นหนึ่งในทางเลือกเพียงไม่กี่ทางที่ทางด้านรัฐบาลสหรัฐนั้นจำเป็นต้องทำเพื่อฉุดต้นทุนสินค้าทุกประเภทให้ลดลงหลังจากที่ภาวะเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปี นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่าทางด้านสหรัฐนั้นอาจจะยุติเรื่องของสงครามการค้าที่ก่อกำเนิดมานานหลายปีนะครับก็รอดูว่าวันที่ หก กรกฎาคมนี้สงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนนั้นจะยุติลงหรือไม่ภายใต้การนำของโจไบเดน นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบข่าวสารต่างประเทศแบบนี้ประเภทนี้ก็ฝากกด subscribe กดติดตามช่องTHA Internews เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางด้านผมและก็ทีมงานด้วยครับ